เฮ้ยฉันเดินทางมาไกลมาก ฉันอยากหาหมู่บ้าน มีแต่ไอ้พวกเนี้ยแหละโอ้ย ชีวิตเรา โอ้ย มาเจอแต่ไอ้พวก skeleton เนี่ย เฮ้ยอะไรอะรั้วสีทองทองมาเชียว เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่คืออะไรอะเฮ้ยแม่น้ำเหรอเฮ้ยแม่น้ำอะไรอะแม่น้ำมือปะ เดี๋ยวเดินทางไปง่ายๆอีกหน่อยเฮ้ยอะไรอะเป็นประตู diamond ด้วยเฮ้ย สุดยอด เฮ้ยปกติมันเป็นแม่น้ำมือไม่ใช่เหรอวะเออทำไมมันกลายเป็นน้ำแข็งไปได้ ฮะ อุ้ยแล้วป้ายเขียนอะไรอะ อะไรอะ อะไรอะขาเข้า ขาออกฮะขาออกพรมแดนเหรอเฮ้ย เดี๋ยวแอบเข้าพรมแดนแม่งเลย ฉันมาถึงพรมแดนแล้ว เดี๋ยวหาอะไรกินก่อนโอ้ แม่งของไม่มีประโยชน์ เออคุณลุงครับผมขอเข้าชายแดนหน่อยนะครับอุ้ยแกแกเป็นชาวพม่าเหรอ อุ้ย ฉันขอเข้าก่อนนะฉันมาที่บ้านวาเล่ เฮ้ยใช่บ้านวาเล่ปะวะ แล้วกลับเข้าไปดูข้างหน้าก่อน เฮ้ยแล้วป้ายเขียนอะไรข้างหน้าวะ อะไรอะ Welcome to Valley แสดงว่าหมู่บ้านวาเล่จริงๆด้วยเว้ย อ้าวเฮ้ย คุณลุงรักษาพรมแดนหายไปไหนแล้วเอ้า คุณลุงรักษาพรมแดนอยู่ตรงโน้นน่น โอ้ย คุณลุงคุณลุง นี่ผมให้ ผมให้เออสมุดเดินทางให้ไปครับผมให้สมุดเดินทางครับ เอ้าทำไมคุณลุงไม่รับล่ะครับ เอ้าก็เอาไปเก็บไว้ในป้อมยามสิฉันจะเอาไปตรวจเองฮะ ให้ไปเก็บไว้ในป้อมยามป้อมยามอยู่ตรงไหนอะป้อมรักษาชายแดนน่ะเหรอ นั่น ตรงนั้นใช่ปะที่มันเป็นไดมอนด์อะใช่ปะ ใช่แล้ว แกเอาไปเก็บตรงนั้นซะเดี๋ยวฉันจะไปดูเอง เฮ้ย อ้าวคุณลุงหายไปไหนแล้ววะอ้าวคุณลุงคุณลุง แล้วยังไงต่ออ่ะพอดีเลยว่าผมจะมาเช่าบ้านเช่าหมู่บ้านวาเลียครับผมแกก็ไปเลือกหมู่บ้านที่ดีที่สุดก่อน แล้วแกก็เอา emerald ให้ข้าประมาณสี่ชุดสี่ชุดก็เท่ากับสี่ร้อยบาทนะ อู้บ้านราคาโคตรถูกเลย ดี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 ฉันจะไปฉันจะไปหาบ้านที่ดีที่สุดเฮ้ยกูได้บ้านแล้วโว้ย ในที่สุดฉันก็เจอบ้านสักที นี่อะไรเนี่ยบ้านเหรอฮะโอ้โหบ้านกับผีอะดิแม่งเฮ้ย นี่คือบ้านอะไรอะ ฮะ ผมว่าจะเป็นบ้านที่ดีที่สุดโอ้โหแม่ง อ่ะเลือกบ้านนี้ก็ได้เว้ยมันก็ดูใหญ่อยู่ เอ้าคุณลุงหายไปไหนแล้ววะ เอ้าขอเอ้าคุณลุงคุณลุงครับคุณลุงครับคุณลุงอย่าเพิ่งไปผมหาบ้านที่ดีที่สุดมาให้แล้วนะครับ อ๋อน้อยละ emerald ของแกนะ นี่เดี๋ยวผมกำลังให้ emerald ประมาณสี่ชุดให้กับคุณลุงครับผม อ่าเดี๋ยวหาก่อนนะ เฮ้ย คุณลุงอย่าเพิ่งไปนะ อ่าหนึ่งชุดสองชุดสามชุดสี่ชุดอืมผมให้คุณลุงไปเรียบร้อยดีแกเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้นเลย ขอบคุณนะครับลุง วู้ฮู้ สาวีดาสวัสดีพี่น้อง แล้วก็ในวันนี้เนี่ยนะผมก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะ พามารีวิวหมู่บ้านวาเล่นะครับผม ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ติดกับชายแดนพม่าเลยนั่นเองนะผม อือฮึหุยอะไรตกมา อ๋อแผ่นหิมะ โอ้โห อือฮึ perfect แล้วก็ของในหีมีโอ้โห ของไม่มีประโยชน์ทั้งนั้น ทุบทิ้งไป แล้วก็อะไรเนี่ยถังน้ำอะไรเนี่ยไม่ชอบเว้ย อ่าเดี๋ยวเรามาจัดตัดเดี๋ยวเรามาแต่งบ้านกันดีกว่า อ่านี่เป็นเตียงเตียงสีขาวไป อ่าเอาเป็นเตียงเฉยๆแล้วกันนะโอเค เดี๋ยวผมขอว่าจะเคลียร์ของสักหน่อยอ่ะเอา flint and steel มา อ่ะโอเค อ่าเช้ายังวะ ฮะ ใกล้ตะตะวันใกล้รุ่งแล้ว ได้เวลาออกข้างนอก อืมข้างนอกก็บรรยากาศก็ดูสวยดี เฮ้ยอะไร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  แกมาทำอะไรตรงนี้ฉันจะปกป้องหมู่บ้านนี้เอง อะ อือหิเฮ้ยทำไมหิมะมาดูเยอะแปลกๆเฮ้ย ภาคเฮ้ยภาคเหนือของไทยนะเว้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่เออไม่ใช่ประเทศญี่ปุ่นนะเว้ย เออ นี่ป้ายเขียนว่าอะไรอะ อะไรอะ เดี๋ยวนะขออ่านดูก่อน ทางทางเข้าหมู่บ้าน เลี้ยวขวาอ๋อนั่นก็คือไปทางโน้นใช่ปะเออมันต้องอย่างนี้ มีป้ายแนะนำทางด้วย เออด่านอะไรอะด่านพรมแดนไทยพม่าตรงไป ก็แสดงว่าข้างหน้านู้นใช่ปะ ที่ว่าที่ว่าเมื่อคืนที่เราบอกว่าขาเข้าขาออกอะเออ นี่คืออะไรป้อมยามอะไรอะ นี่คืออะไร หีบ อะไรอะอโนแมป อ๋อแมปแมปผู้รักษาพรมแดนแน่ๆเลย ส่วนอันนี้น่าจะเป็นรับสมุดสมุดอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เอาไปนอนก่อนนะนะ
Two thousand years later.
แล้วจะออกไปข้างนอกไงวะ อ้าวชิบหาย วงจรเลสโตน เดี๋ยวหาอะไรมาปิดมาอุด เออมันต้องงี้ แม่ เทพจัดใช้ diamond ตกแต่งใช้ diamond ประกอบทำห้องรปภ โอ้โห อ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกนอกป้อม เออเราจะทำเป็นไม้กั้นอ่ะเออ แบบนี้ป่ะ เดี๋ยวนะ อ่า ทุบทุบทุบออก ทุบออก เออ เออ มันต้องอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวเอา piston มา piston อ่า อยู่ตรงนี้ เอ้าไหนวะ อ่าหาหาหานี่ไงเจอแล้ว sticky piston ถ้าเป็นเลื่อนเข้าเลื่อนออกจะต้องใช้เป็น sticky piston ถ้าใช้เป็น piston ธรรมดาจะไม่ได้ เออ นี่ไง ตรงนี้ ตรงนี้ เฮ้ย ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็น จะเป็นในส่วนของไม้กั้น เออ เฮ้ย ต้องอย่างนี้สิ แหม หรือเขาจะเรียกว่ายอดเยี่ยม อ่า ผมคิดว่าพอไว้ก่อนแค่นี้เนาะ เออ ก็ผมขอ ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับผม